สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LilComet วันนี้ขอนำเสนอการโต้วาที VP Debate แห่งปี 2020 รองประธานาธิบดีคู่ใจทรัมป์พบกับสวสาวผิวสีจากรัฐแคลิฟอร์เนีย ไมค์เพนส์และแคเมล่าแฮร์ริส พระเอกในการโต้วาทีนี้นะคะ ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากแมลงวันลายตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนหัวเพนส์
It's a great insult.
คุณพระช่วยโต้กันมันๆอยู่ดีๆ แมลงวันลายตัวนี้ก็เดินไปเกาะอยู่บนหัวเพนส์เกาะอยู่ได้2 นาทีไม่ยอมปล่อย โลกโซเชียลเอาไปล้อกันมันยันรุ่นหลานเหลนโหลนแน่ๆ ไวรัลขนาดนี้ไบเดนแคมเปญก็ไม่ได้รอช้าทำไม้ตีแมลงวันออกมาขายล้อเลียน ตรงก้านเขียนว่า Truth over Fly 15,000 ไม้ ขายหมดเกลี้ยงภายในวันเดียว โอ้โห ต่อไปเป็นเรื่องดวงตาของรองประธานาธิบดี
ดูตาแดงๆใครแกล้งมาหรือบอกน้อง
ตาแดงๆจะไว้ใจได้แก บางคนก็หาว่า เฮ้ย อันเนี้ยเป็นอาการ common ของ covid19 หรือเปล่า จะห้ามให้เขาไม่สงสัยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทำเนียบขาวได้กลายเป็น super spread event กระจายแจกจ่ายเชื้อให้คนวงในติดไปแล้ว 20 กว่าคน เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงขอแซวฝ่ายซ้ายนิดนึงก็แล้วกันนะคะ เป็นที่ฮือฮาทั้งประเทศเกี่ยวกับการแสดงออกทางสีหน้าของคาเมราแฮร์ริส บางคนบอกว่าเป็นสีหน้าเย้ยหยันดูถูกแสยะยิ้มไม่จริงใจ ไม่งาม ไม่ควร ไม่ professional สีหน้าเธอคืออารมณ์แบบ โอเค ยอมที่ไหนอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วหลังจากที่โจไบเดนถูกสกัดขาพูดแทรกจนไปต่อไม่เป็น พอเพนส์พูดแทรกเธอ เธอตอบสวนไปเลยว่า
Mr. Vice President, I'm speaking.
I have to weigh in.
I'm speaking. Mr. Vice President, I'm speaking.
Well, <laughs> wait, it'd be important if you said the truth.
I'm speaking. If you don't mind letting me finish, we can then have a conversation, okay?
Please.
ไม่ได้มีการบอกให้หุบปากให้shut up แบบโจ แต่เป็นการพูดเตือนสติให้คนอีกฝ่ายรู้ว่าควรจะทำอะไรด้วยตัวเอง ในขณะที่ฝ่ายสนับสนุนเชียร์ทรัมป์ก็บอกว่าเพนส์นั้น too nice for her เพนส์นั้นทำตัวดีมีมารยาทเกินไปสำหรับเธอ อุ๊ย แรง พิธีกรซูซานเพจถามคำถามแรกนี่ก็เหมือนการตบหน้ารัฐบาลแรงๆเลยนะคะ เพราะว่าถามคำถามเกี่ยวกับอัตราการตายของคนอเมริกันกับโรค covid19 ซึ่งสูงกว่าประเทศที่มีเงินทั้งหลาย ประเทศแคนาดาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน อัตราการตายของคนอเมริกันสูงกว่าแคนาดาถึง 2.5 เท่า เหมือนเป็นการเปิดประตูโอกาสให้คาเมลาแฮร์ริสโจมตีความล้มเหลวของรัฐบาลครั้งนี้ เพนซัดกลับสิคะ บอกว่าคนอเมริกันรู้จักความล้มเหลวจากการบริหารโรคระบาดก็มาจาก swine flu ไข้หวัดหมูในปี 2009 ซึ่งมีคนอเมริกันตายไปมากกว่า 12,000 คน มีหนำซ้ำยังบอกอีกว่า ถ้ามันร้ายแรงเท่ากับโควิดเนี่ย คนอเมริกันก็คงตายเยอะกว่านี้ไปแล้ว เพนส์บอกว่าเขาเชื่อว่าคนอเมริกันมีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องสุขภาพของตัวเอง พรรคเดโมแครตนั้นมีแต่การจะกดขี่ออกกฎมาควบคุมประชาชน และต่อไปการขยายใหญ่ของโอบามาแคร์นั้นจะทำให้คนไม่สามารถเลือกประกันสุขภาพได้เองซึ่งเสรีภาพของพรรครีพับลิกันเนี่ยเนยอยากจะขออธิบายขยายความหน่อย เผื่อใครยังไม่คุ้นเคยกับการเมืองอเมริกัน พรรครีพับลิกันนั้นเขามีมุมมองที่เชื่อว่าคนเรานั้นควรจะมีสิทธิเสรีภาพในการถืออาวุธ ในการเลือกประกันสุขภาพของตัวเอง และรวมถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม การที่จะ go green รัฐบาลก็ต้องออกกฎมาควบคุมประชาชน ออกกฎมาควบคุมภาคธุรกิจ ซึ่งนั่นคือการริดรอนสิทธิเสรีภาพ รวมถึงจะทำให้ธุรกิจเสียหาย เพนส์บอกว่าพรรคเดโมแครตนั้นอะไรอะไรทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เกี่ยวกับการออกกฎมาควบคุมประชาชน ริดรอนสิทธิเสรีภาพ ซึ่งแตกต่างจากพรรคเราที่ all about respect Harris เธอซัดกลับเลยค่ะ เธอบอกว่า อ๋อ จะพูดเกี่ยวกับการเคารพประชาชน You wanna talk about respect ถ้าคุณ respect someone คุณพูดความจริงกับเขาสิ คุณต้องมีความกล้า ที่จะพูดความจริงที่เขาไม่อยากจะได้ยินออกมา เพื่อให้เขาได้มีโอกาสที่จะปกป้องตัวเอง ไม่ใช่นั่งทับความจริงปกปิดเอาไว้ และตอนนี้สร้างความเสียหายให้กับประเทศ ผู้ดำเนินรายการซูซานเพจถามว่าถ้าทีมงานของทรัมป์อนุมัติวัคซีนออกมา คุณคิดอย่างไร คนอเมริกันควรจะฉีดไหม แล้วคุณจะฉีดไหม อู้เธอตอบแรงเลยนะคะ เธอตอบว่า ถ้าทีมหมออย่างดรฟาวชีนั้นอนุมัติ เธอจะเป็น frontline เลยที่ฉีด แต่ถ้าเกิดว่าทีมทรัมป์อนุมัติ ถ้าทรัมป์บอกให้ฉีด ดิฉันไม่ฉีดค่ะ เพนส์ก็แบ็คแฮนด์กลับเลยสิคะ บอกว่าการที่พรรคเดโมแครตนั้นคอยสกัดขาไม่ให้วัคซีนออกมาภายในช่วงเวลาของทรัมป์นั้น มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมือง ผมขอร้องแหละ เลิกเล่นเกมกับชีวิตของคนสักที
And Senator, I just ask you, stop playing politics with people's lives. The reality is that we will have a vaccine, we believe, before the end of this year. Your continuous undermining of confidence in a vaccine is just unacceptable.
ในมุมมองเรื่องวัคซีนเนี่ยสามารถมองได้หลายด้านค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าวัคซีนมันไม่พร้อมไม่มีการทดสอบที่มากพอแล้วไปเร่งให้มันออกมา พอเราเอาไปฉีดให้ประชากรหมู่มาก อาจจะมีผลข้างเคียงกับคนบางกลุ่ม ในอีกด้านหนึ่งบางคนเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองที่พรรคเดโมแครตนั้นอยากจะโฮวัคซีนเอาไว้ เพื่อให้รัฐบาลนั้นดูล้มเหลวมากขึ้น และเป็นแผนการสร้างเครดิตให้กับตัวเอง พูดถึงเรื่องการเล่นเกมการเมืองกับชีวิตคนนะคะ ทั้งสองฝ่ายนี้เนี่ย ไม่มีใครสักคนที่จะปริปากพูดถึง stimulus check ที่คนทั้งประเทศนั้นรออยู่ stimulus check รอบ2จะออกมาไหม จะเอายังไง ทำไมไม่พูดถึง ต่อไปเป็นเรื่องอายุค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลข เมื่อคุณต้องการจะชิงตำแหน่งประธานาธิบดี รู้หรือไม่ ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา ซึ่งถ้าไบเดนนั้นได้มาเป็นประธานาธิบดี คุณพระไบเดนนั้นแก่กว่าทรัมป์อีก เวลามองให้มองอย่างนี้นะคะ ประธานาธิบดีสามารถเป็นได้2เทอม 2 เทอมคือ 8 ปี มิหนำซ้ำนั้น ทรัมป์นั้นก็ติดโควิดไปอีก ซึ่งคุณรู้หรือไม่ คนที่อายุเท่าทรัมป์มีสถิติการตายจากโควิด สูงถึง 6% แต่แน่นอนว่าทรัมป์นั้นก็เป็นประธานาธิบดี แน่นอนว่าเขาต้องมีการ take care ดูแลกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว พิธีกรก็ได้ดึงหัวข้อนี้ขึ้นมาถาม ซึ่งคำตอบนี้ก็ไม่มีความชัดเจน แต่คาเมล่าแฮร์ริสนั้นก็ได้เลี้ยวไปโจมตีทรัมป์ว่าประชาชนควรจะได้รับความชัดเจนเกี่ยวกับสุขภาพของประธานาธิบดี และควรจะมีความโปร่งใสในการรายงานจากทางแพทย์ ทรัมป์ได้ทวีตบอกว่าผมรู้สึกดีกว่าเมื่อ 20 ปีก่อนอีก แล้วไปดูสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์ของทรัมป์
On I think the first debate, <clears throat> on the first debate, they oscillated the mic. Absentee is okay <clears throat> because absentee ballots <clears throat> Excuse me. Absentee ballots.
ต่อไปเรื่องนี้ไม่แตะไม่ได้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคาเมล่าบอกว่าในสายงานของเธอในสายงานของโจไบเดนซึ่งเป็นเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยเราต้องรู้จักว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูและต้องมีการสานสัมพันธ์กันอย่างจริงใจอ่ะแต่สำหรับทรัมป์ไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรูแยกไม่ออกไปจับมือกับปูตินรัสเซียซึ่งหน่วยข่าวกรองของอเมริกาก็บอกแล้วว่าเป็นอันตรายมีการแทรกแซงการเลือกตั้งครั้งที่แล้วของอเมริกาและนอกจากนั้นไม่พอทรัมป์นั้นไปทำลายความสัมพันธ์กับจีน และเธอก็ยังพูดถึงเรื่องสำคัญคือเรื่องการบอมกันไปบอมกันมาของอเมริกากับอิหร่านตอนอิหร่านบอมฐานทัพอเมริกาในอิรักกับไม่มีคนตายก็จริงแต่มีทหารบางส่วนนั้นได้รับความเสียหายทางสมองทุกข์ทรมาน brain damage แต่ทรัมป์นั้นกลับไปพูดว่าทหารแค่ปวดหัว
No, I don't consider them very serious injuries relative to other injuries that I've seen.
เพนซัดกลับเลยค่ะไม่ยอมบอกว่าในสมัยโอบามามีชาวอเมริกันถูกจับไปเป็นตัวประกันจากกลุ่มก่อการร้ายไอซิสโอบามาล้มเหลวในการจัดการเรื่องนี้ตัวประกันอเมริกันตายอย่างอนาถและกองทัพมีความอ่อนแอ ไม่มีความเป็นผู้นำไม่เหมือนทรัมป์ที่ไม่ลังเลเลยที่จะจัดการกับสุไลมานซึ่งเป็นตัวอันตรายกับชีวิตคนอเมริกันมากมายโอ้โหดุดันมันแผลบจริงๆอย่างน้อยการโต้วาทีครั้งนี้ก็ได้เนื้อหาสาระมากกว่าครั้งที่แล้วที่มีแต่ความโกลาหล ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เนยด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนยต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองกันให้ดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ